สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาทำแกงเนื้อกับมะเขือพวงนะครับ นี่เนื้อชายโครงนะครับ สดมากๆวันนี้ เนื้อส่วนชายโครงนี่คือเนื้อนิ่มนะครับ มันแทรกอร่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราแกงกับมะเขือพวงนะครับ ใช้น้ำกะทิด้วย วันนี้เนื้อมา 5 กิโลนะครับ แล้วก็มะเขือพวงประมาณกิโลกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราแกงกันเลยนะครับ นี่เราหั่นเป็นที่เรียบร้อยก็ทำความสะอาดก่อนหั่นนะครับ ทุกครั้งที่เราแกงเนื้อหรือว่าหมูอะไรต่างๆนะครับ เราต้องล้างด้วยแผ่นใหญ่ก่อนนะครับ นี่มะเขือพวงนะครับ เราเอามาเด็ดออกปลิกออกจากวิ่นจากก้านมันแล้วก็เอามาทุบนะครับ เพื่อให้เข้าน้ำแกงนะครับ ที่เราจะปรุงนะครับ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลย ครับเราก็เอาเนื้อนะครับที่เราหั่นเอาไว้เนี่ยเตรียมเอาไว้มาผัดกับเครื่องก่อนนะครับ ใช้ปลายกะทินะครับ คือน้ำกะทิมันจะมีน้ำหัวกับน้ำปลาย เอาน้ำปลายมาละลายเครื่องแล้วก็พร้อมกันนั้นก็เราผัดเนื้อให้เข้าเครื่องก่อนนะครับ แล้วค่อยเติมน้ำหัวไปทีหลังนะครับ นี่เราก็ผัดไปเรื่อย ผัดให้เข้าเครื่องที่เราตำเอาไว้แล้วก็เรามาแกงนะครับ นี่ MakingCooking ตำเองทั้งหมดนะครับ เครื่องอะไรเครื่องแกงอะไรต่างๆนะครับ ที่ออกไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็เราสามารถนำมาแกงกะทิได้ แกงคั่วกลิ้งได้นี่เราก็เติมน้ำหัวเลยครับ นี่น้ำหัวก็ใช้น้ำกะทิ 2 กิโลนะครับ นี่ทั้งน้ำหัวน้ำปลาย เราก็ผัดน้ำปลายไปก่อน แล้วก็พอผัดกับเครื่องให้เข้าที่ แล้วก็เราก็เติมน้ำหัวเข้าไปนะครับ นี่เราก็จัดการเลยครับ เนื้อส่วนนี้ไม่ต้องเคี่ยวให้นานนะครับ เพราะว่าเนื้อมันนิ่มอร่อย เนื้อแทรกมันหอมจริงๆ หอมเครื่องแกงที่เราผสมนะครับ นี่เราก็ปรุงรสได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายเกี่ยวกับการปรุงรส เกลือน้ำปลานะครับ ก็จบ เพราะเครื่องเราหมักเราตำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เครื่องทุกอย่าง หอมจริงๆ หอมมากๆเลยครับ นี่สุกแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ใส่มะเขือพวงเรียบร้อยนะครับ นี่ใส่มะเขือพวงก็ประมาณ 5 นาทีนะครับ ปล่อยให้เขาเดือด 5 นาที ไม่ต้องเคี่ยวให้นาน ถ้าเผื่อเราใส่มะเขือพวงเนี่ย เดี๋ยวมันจะเละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราปิดไฟเลย เพราะว่ามะเขือพวงนี่คือมันสุกง่าย เพราะว่าเครื่องมันร้อน เตามันร้อน หม้อมันร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ 5 นาทีแล้วก็ปิดไฟเลย สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ย หอมมากๆเลยหอมมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็ก อย่างที่บอกว่าบางครั้งเราก็พาท่านมา make ทำนู่นทำนี่นะครับบางครั้งเราก็พาท่านมา ปรุงอาหารกันวันนี้ปรุงอาหารอีกนะครับ กับเครื่องที่เราตำเอาไว้สำหรับคั่วกลิ้งนะครับ นี่วันนี้เราแบ่งมาแกงกะทินะครับ กับเนื้อชายโครง5กิโลนะครับน้ำกะทิ2กิโล ครับมะเขือพวง1กิโล2กิโลนะครับโดยประมาณ เลี้ยงคนได้เยอะมากวันนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับช่วงนี้ อย่างที่ทราบกันอยู่ดีว่าโควิดมาอีกแล้วนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆนะครับ แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนนะครับ ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่กับครอบครัวแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับ นี่สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เนื้อชายโครงนะครับมะเขือพวง หอมอร่อยกินกับข้าวร้อนๆนะครับ นี่ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ